อ๋อ
มาจากกาญจนบุรีคนนี้
อ่าครับอ่า เอามาเลย ครับผมครับผม อยู่กี่คนสองคน
ผมก็ลูกชายมันก็ไปไปมามาไปทำงาน
อ๋อ
ลูกชายไปไปมามาบ่ได้อยู่น้ำดอก
เหรอ
ไปทำงานที่มันค่าโลกอยู่ค่ะ
อ๋อเอาของมาให้นะครับเอาของมาให้ เออ <coughs> ก็มีหลายอย่างเนาะ
อ่า
เอ่อไอ
หลอดไหมปากตามมือเปลี่ยน
แม่จะดีแม่
อืม
นะ
ถ้าปิดปากเลย พระอาจารย์เพิ่นตรวจมาเบิดเลยเด้โควิดอ่ะ
ตรวจกัน
อ่า
นี่ <coughs> อืม อ่ะเออเลื่อนไป เลื่อน
นี่นะแม่ด้วย
<coughs> อืม
นี่น่ะ แม่ไปช่วยมั้ย
อ่า
บ่แม่เอาเนี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใหม่โอเคครับ
แม่ใส่ไม่หาบ่เห็น
อ่า
แม่ไม่แม่ใส่ไม่หาบ่เห็นค่ะ มีบ่
มัน
ผมมาปั่นกับใครก็ผมก็ได้ ได้ไหม ได้ ได้
สอนไว้ สอนไว้ ครบยังมีอะไรบ้าง มีมีอะไรมีอะไรอีกไหม ครบยัง
มาแล้ว
ขนมพูดมาแล้วใช่ไหม
อ๋อยากระปุกยา
เออ ยามีแล้ว นี่มีแล้วมันเครื่องครัวเครื่องครัว เครื่องครัว
ที่ทำกินนะครับ
เหรอ
นาไม่มีข้าวต้องรับจ้างกิน
อ๋อเหรอ แล้วตอนนี้ก็รับจ้าง
รับจ้างไม่รับจ้าง
เหรอตอนนี้ได้รับจ้างไหมอ่ะ เหรอ
ร้อน
นี่ตอนนี้ตอนนี้
มันก็จะไปขายยังมันไปขายได้ไหน
เหรออันนี้เครื่องครัวนะโยมนะ มีมีครบนะ ครับมีนมมีอะไรครบหมดเลย <coughs> นะครับมีครบหมดเลย เสื้อผ้านะครับ ให้เยอะไปไหมเนี่ย <laughs> เยอะไปไหมโยม ให้เยอะไปไหมเนี่ย <laughs> ทานหมดไหมเนี่ย
ได้หลายบ่
หลายดอกค่ะ
กินเบิดบ่
อ๋อตอนนี้ก็ก็ไม่มีรายได้รับจ้างแล้วเนาะ
ของแห้งกินไปเรื่อย
อ๋อ เดี๋ยวผมเอาให้ไว้ติดตัวไว้ต่อบนไว้ห้าร้อยเนาะ เผื่อโยมอยากจะไปซื้ออะไรส่วนตัวเนาะ นะครับ ต่อบุญไว้ให้แล้วกันนะครับ ครับต่อบุญไว้ให้ ครับ <laughs> ของเยอะทานทานให้หมดแล้วกัน <laughs> แล้วแล้วแล้วลูกชายไปทำงานที่ไหนล่ะ
ก็ไปไปมาๆนี่บ่ได้ไปเป็นโรคนี่ล่ะค่ะโรคนี่ไปบ่ได้ค่ะ
อืมเหรอ โยมก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยนะ โอเคครับ เนี่ยประหยัดอีกเยอะเลยโยม ครับหลายตังค์เลย นะครับมีความสุขนะครับ สู้ต่อไป
จ้า
ครับผมครับผมครับครับครับ อ่าไปครับ น้ำขาดอีกแพ็คนะอ๋อขอสี่แพ็คโอเค อ่ะไปครับ อืม
นี่ขนาดที่เราไปนั่นไงนั่งเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว รอบหน้าผมจะขจัดมดแบบนี้ให้
เออ
สนุก
ไม่เป็นไรค่ะต้องเดินได้
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
อ่ะไปครับ นี่ก็เออแต่ละหลังนะครับ ก็
ใช้ใช้คนอื่นติด
<coughs> อยู่ผสมกับคน คนรวยก็รวยไปครับคนจนก็จนไป แต่เราก็ช่วย คนเราไม่ใช่ว่าอยู่ในตัวอำเภอแล้วจะรวยทุกคนนะเนาะใช่ป่ะ คนเราไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอแล้วรวยทุกคนหรอกนะบางคนอยู่ตัวอยู่ในตัวอำเภอเนี่ยบางคนจนก็ไม่รู้จะจนยังไงแล้วนะ ใช่ไหม บางทีจนจน บั้นปลายของชีวิต จริงๆแล้วคนเราเนี่ยบั้นปลายชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเนาะบางคนบั้นปลายชีวิตก็มีลูกเต้าดูแล อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ยังมีความสุขแต่บางคนบั้นปลายชีวิตก็อยู่อย่างลำบาก แสนเข็ญ อย่างหลายจังหวัดที่เราไปแจกทานมานะ หลายหลังที่เราได้ไปสัมผัสมากับชีวิต ของแต่ละคนของแต่ละครอบครัวที่เราเจาะจงไปแจกกับคนที่ยากจนน่ะนะ คนที่ยากจนยากไร้เนี่ย บางทีเราเห็นอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย ไม่ใช่บ้านของเขาหรอกนะ เป็นบ้านคนอื่น แต่เขาเอาศัยแบบให้อยู่อ่ะใช่ไหม คืออาศัยแบบว่าให้ ให้อยู่อ่ะ ใช่ป่ะ คือ บางคนอ่ะ ถ้าเราบางอย่างอย่างเราไลฟ์สดเงี้ย เอ่อบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเออนี่เออนี่บ้านเขาโอ้โหบ้านใหญ่โตจังแต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วไม่ใช่บ้านเขาเลย บ้านคนอื่น บ้านคนอื่น แต่ว่าเขาให้อยู่แบบ เออ ให้อยู่มาก็หมายความว่าแบบว่าเป็นเป็นเป็นให้อยู่แบบเหมือนดูแลบ้านไปเลยอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ คือไม่มีที่อยู่เขาให้อยู่อะไรเงี้ย เออ คนจนมีทุกที่อะนะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะไปหาเจอ ไอ้ตรงนี้มันมันก็อยู่ที่บุญเหมือนกันนะ บุญและวาสนาที่เราจะได้ไปเจอเขา เขาก็ได้เจอเรา ใช่ป่ะล่ะ
ได้เจอเรา
อืม ถ้าบุญเขาได้เจอเรา เราก็ได้ให้เขา ถ้าบุญเขาไม่เจอเราเราก็ไม่ได้ให้เขา
ถูกครับ
มีเท่านี้แหละ แต่เองเชื่ออาจารย์ไหมนะว่าทุกคนน่ะเกิดมาเนี่ยไม่มีใครอยากเกิดมาจนหรอก บางคนเกิดมาก็สมบูรณ์พูนทรัพย์ เกิดมาก็กับกองทรัพย์สมบัติเลย บางคนเกิดมาก็กับกองขี้ดินเลย ฮะ บางคนเกิดมากองเงินกองทอง แต่บางคนที่เกิดมา เกิดกับกองดินเลย ใช่ไหมไม่มีสมบัติติดตัวมาตั้งแต่เกิด บางคนเกิดมาติดตัวตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ
ชะตาชีวิตไม่มีใครรู้แน่นอน เขาถึงเรียกว่าอะไรนะไม่แน่ไม่นอน
แจกเองแล้วเห็นยายแก่เราแวะไหม สบายเมื่อกี้เนี่ย
อืม
โอ้ยายแก่ตรงนั้นเลยไม่ได้ยายแก่ แล้วก็ไม่ยาย แล้วครับ
เนี่ย
แล้วครับ
บ้านเนี่ยบ้านรวยเขาก็ปลูกบ้านกันใหญ่โตเนาะ โอเค ท้ายเลยเออท้ายเลย โอเคท้ายเปิดโอเค โอ้โห โอเคไป ไปกันต่อ ครับ อ๋อข้างในข้างในนู่น อ๋อข้างใน อ๋อนี่ อืม
เขาจะมีที่อยู่แค่นี้ครับ คือเป็นญาติก็แบ่งปากซอยเหลือเท่านี้ ลูกชายตาบอดก็ไปร้องเพลงแลกเงินที่อื่น
อ๋อ
ตามีแมสบ่
นะครับเขาก็อยู่กับลูกสาว
ใส่แมส
ก็คือบ้านข้างบนอยู่ไม่ได้แล้วจะมีแค่ตาอยู่เขาจะทำเป็น
อ๋อ เหรอ
ครับเป็น <laughs> เป็นหลังเป็นหลังแยกกันอยู่ครับผม
อ๋อ
ว่าเราพยายามจะหาเงิน
ลูก ลูกชายก็อ๋อลูกชายตาบอดไปร้องเพลง
ตาบอดครับผมตาบอดไปร้องเพลงก็ไปอยู่อยู่ที่อื่นนะครับ
อ๋อ
จะเป็นลูกสาวลูก หรือลูกสะใภ้ครับที่ไปรับจ้างคือไปรับจ้างแบบตัดอ้อยหรือรับจ้างทำนาครับรับจ้างรับจ้างลงสวนเพื่อได้มาเลี้ยงกันครับ
อืม โยมนั่งเลยโยมครับนั่งได้ครับนั่งเถอะนะครับ เดี๋ยวผมเอาของมาให้เฉย
ครับ
อ่า ส้มโอ หนักเหรอ หุ่นหุ่นไม่น่าหนักนะหุ่นน่าจะหนัก
ไม่หนักค่ะ
เออ <laughs> แล้วทำอะไรล่ะโยมเนี่ยอยู่อยู่บ้านก็
ครับ อยู่อยู่บ้านซื่อครับ
เอออยู่ซื่อๆ
ครับ
อ๋อ
ผมไปเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้ดอกเดี๋ยวนี้ครับ ผมเป็นหอบ
อ๋อเป็นโรคหอบเหรอ
ครับ
อ๋อ โรคหอบ
ครับ
อันนี้เครื่องครัวนะโยมเนาะ เครื่องครัว นี่ก็ได้ ครบไหม ยาอ๋อเหรออ๋อหรือยา อ๋อหรือยา ครับผม <coughs> นี่ก็โอเคมีมันมีน้ำมันพืชปลากระป๋องเนาะ น้ำปลาครบหมดเลยนะโยมเครื่องครัวนะ ครับนี่ทุกมัน ต้มเอาเองเนาะ
ครับ
แล้วก็พวกส้มโอไข่
ครับ
มาม่า
ครับ
ข้าวนะครับเสื้อผ้าน้ำ
อันนี้ร่ม
กล้วย อ่า
นี่กล่องยา
ของยา
อันนี้กล้วย
นี่ร่มเวลาฝนตก นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
นม
บอกมันค่ะ
มัน
อ๋อหอบเหรออ๋อเหรอ เวลาฝนตกจะได้ไม่ลื่นถ้าลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวอันตราย
ครับแม่นอยู่โอ้
นะครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ
ใช่ไหม นี่น่ะ เยอะนะ
ครับ
ประหยัดได้หลายตังค์เนาะ
ครับ
ครับจะได้ประหยัดขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะครับ อ่า
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมมีความสุขนะครับ
ครับ
ครับผมครับผม อ่าไปครับต่อครับ
อ่าลุงไปแล้วค่ะ
อันนั้นนะครับโยมมีความสุขนะครับ
ครับ
ครับผมครับผม
อาจารย์มาจากกาญจนบุรี
<laughs>
อาจารย์มาจากวัดคุ้มทองกาญจนบุรี
ครับครับผม
หลังนั้นทำไมถึง
อ่ะ
อ่าแต่เดิมเขา คือเขากินเหล้าครับกินเหล้า
หลังต่อไปก็อยู่ตรงข้าม
เป็นคนแก่เป็นบ้านบ้านบ้านใต้ถุนโล่ง
ตรงข้ามเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะตรงข้ามหลังชั้นเดียวสีขาวๆ เป็นบ้านที่เทศบาลมาสร้างให้
อ๋อ เหรอ
บ้านให้เขา
คน
ข้างบนเขาอยู่ไหม
คนมีอายุเหรอ
ข้างบนตาอยู่อยู่
อ๋อตายอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างนอกค่ะ อยู่อยู่นิดเดียว
อ๋อข้างบนไม่ได้ข้างบนไม่มีคนอยู่
ข้างบนอยู่ได้ฝั่งเดียวค่ะฝั่งฝั่งนึงมันถูกหมด
แกจะไปแบก
อ๋อ เหรอ
แกจะไปแบกเหล้า
อ๋อ
เอาของนี้ไป
ครับครับ
ครับผม
ครับครับผมครับผม ครับ
สบายดีเนาะค่ะ
ครับผมสบายดีครับ <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยว ครับเดินข้ามไปหลังนี้ครับทีนี้
ไหน โอเคครับ
เดินทะลุได้เลยครับ
เนี่ยเหรอ
ครับผมเข้าไปเนี่ยครับเดินเข้าตรงนี้เลยครับ
อ๋อไป
นี่ก็ ผมอ่ามาอาศัยที่เขาเป็นเครือญาติห่างๆแหละครับ
อ่าแต่ที่อยู่
ครับอาศัยที่อยู่เทศบาลก็เลยทำสร้างใช้งบสร้างเหมือนสร้างบ้านให้
บ้าน บ้านหลังนี้เหรอ
ครับผมเป็นงบเทิดไทยอะครับ
<coughs> อ๋อ
สองแม่ลูกเนี่ยแหละครับ
เหรอ
ครับ
ชอบทำอะไรอะแกะมะขาม
คือ รับจ้างทุกอย่างครับผมแล้วแต่ไปแต่ว่าไม่รู้ แล้วแต่เขาให้ครับเขาบอกเอาแบงค์ยี่สิบให้บอกเป็นร้อยค่าแรงสองร้อยแกก็เอาหมดครับ
เหรอ
ครับ
เอาก็นี่ก็ก็ก็เหมือนโกงอ่ะใช่ไหม
ครับผมก็คือคนที่ไม่รู้อะไรเลยครับ
ได้ไง อ๋อค่าแรงค่าค่าแรง
มาทางนี้เลยไม่รู้จักห้าบาทไม่รู้จักสิบบาท
เหรอ
ครับผม
โอ้โห อ๋ออยู่หลังนี้เหรอ
ครับหลังนี้ครับไม่ใช่ที่ของแก
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
ไอ้บน
สวัสดีค่ะ
ครับ อ๋ออยู่สองคน แม่ลูกเหรอ
ครับผม
โอ้เสื้อผ้ามาเสื้อผ้ามาด้วย
แต่ว่าขยันครับไม่ไม่อยู่เฉยครับแล้วแต่ทำครับแล้วแต่คนจ้างถ้ามีคนจ้างก็เก็บมะขาม
อ๋อ เหรอ
จ้างจ้างสองมือแล้วน่ะ
ครับ
อ๋ออยู่นี่หลังนี้
ครับ
ไปแล้วไป
ครับผม
ก็จะเป็นที่ของบ้านนะ
กูนั่ง
โอ้นั่งเก้าอี้ก็ได้โยมเก้าอี้นู่นเก้าอี้นี่ นี่นี่เก้าอี้นี่ ฮะ
บ้านเขาอยู่ไหนครับ
โยมให้ให้โยมนั่งผมไม่ได้นั่ง ในบ้านโยมอยู่นี่ใช่ไหม
เขาว่าเจ้า
อ่านู่นนู่นโยมโยมโยมมานี่โยมโยมมานี่ครับอันนี้ดีกว่า
ยายบุญ
อ่ะครับครับอันนี้เลยโยมโอ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อ่า
เห็นอย่างนี้จิตสาธารณะจิตกุศลนะครับ
เหรอ
มีมีแบบว่าเหมือนมีร่วมอะไรเนี่ย แกมีร้อยแกก็ให้ร้อยครับ
อืม
แกอาจจะคิดว่ายี่สิบแหละครับแกให้ไปแบงค์ร้อย
เหรอ เออรู้แค่นั้น
เอาน้ำมาซี่ได้ไหมครับอาจารย์
ฮะเออมาเอามาน้ำมาสี่เลย
ครับ
ครบยัง
ไม่ใช่ของของของเขาแพ็คหนึ่งของทางนี้แพ็คหนึ่ง
เอาเพิ่มอีกแพ็คนึงใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออเอามาแพ็คหนึ่ง
ของของเขา
เขาจะได้มีน้ำดื่มเยอะๆเออ
เทศบาลกับแพ็คหนึ่ง
มีงานในชุมชนก็จะไปช่วยถ้ามีการเหมือนว่าการแบบเรี่ยรายบุญแกก็จะ ให้ครับผม
อืม
เสื้อผ้า เลือกเอานะ อันไหนใส่ไม่ได้นางกระติกผูกไว้ <laughs> แล้วมันใหญ่เกิน
กล่องยา ล่มล่มนะมีอะไรล่มล่มมามาอย่างล่ม
มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
มีอะไรมั่ง
มีร่ม
ครบยัง
เอามาแล้ว
ครบยัง
ของใช้มียารักษาโรค
มี มีพวกน้ำมันพืชครบเนาะข้าว ครบเนาะ เดี๋ยวก่อน จะให้แบงค์ห้าร้อยกลัวโยมจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนึกก็แบงค์สิบอีก เอานับนี่ให้เขารู้ จะให้แบงค์ห้าร้อยก็เดี๋ยวก็กลัวแต่นึกก็แบงค์ยี่สิบอีก <coughs> นี่แบงค์อะไร แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยรู้นะ
ร้อยรู้นะ
อันอันอันไหนแบงค์ร้อยอันไหนแบงค์ร้อย
อันอันไหนแบงค์ร้อยจ๊ะ
อ่า
และแบงค์เท่าไหร่นะ
เตรียมแผนเพิ่มมาแล้ว
แบงค์ยี่สิบ
เออ
ครับครับ
หนึ่งสองสาม
ก็
สี่
อีกเกือบน่าจะยี่สิบเกือบสามสี่สิบสามสิบนาทีอยู่ครับก่อนจะไป
แบงค์ร้อยขาด
นั่นนะห้าร้อย
หา ออกจากนี้ไปปังปังปัง
เขาจะได้รู้แบงค์
ได้ขันก่อนนะครับ
ให้แบงค์เดียวเดี๋ยวเขาก็ไม่รู้อีก
ครับ ครับ
นั่นแหละห้าร้อย ต่อบุญให้โยม
ขันครับตาคิด
นี่อาจารย์ต่อบุญให้ห้าร้อยนะรู้นะว่าแบงค์อะไร
ครับสองคนครับผม
รู้นะ
อ่าเวลาทำบุญก็ต้องเออรู้ของรู้ถูกถูกจ้า
<laughs> อืม โอเคมีความสุขนะครับ ครับผมอ่ะโอเคครับ ครับครับเออเสื้อผ้าเออเสื้อผ้าไหม มีมีถุงไหมเอาไหมเอามาถุงอ่ะ
นี่อาจารย์เขาเก็บไปแล้วถูก
โอโอเคครบสามถุงโอเคครับไปแล้วนะครับ
ครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับป้าครับ
ครับผมครับผม อ๋อ เขาไม่ค่อยรู้แบงค์
จ้า
เขาไม่ค่อยรู้อ๋อเขาไม่ค่อยรู้แบงค์เหรอ
ครับผม
เหรอ
คน
รู้แบงค์ร้อยแต่เวลาซื้อของแล้วแต่จะทอนไม่ทอน
เหรอ
ซื้อแล้วแล้วเลย
โอ้ย
จะเป็นกลุ่มพิการทาง ทางการเรียนรู้ครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เขาจะได้เบี้ยผู้สูงอายุได้เบี้ยพิการ
อย่างนี้อย่างนี้ก็อย่างนี้ถ้าไปซื้อของนี้ก็ถ้ามันนั่นถ้าเจอคนดีเข้าก็โอเคหน่อย
ครับ
ถ้าไปเจอคนที่เอารัดเอาเปรียบก็ หมดเลย
ครั้งหนึ่งไปเก็บผักบุ้งหอบเบิ่มครับเยอะเป็นกำสิบกว่ากำเขาให้แกสิบสี่บาท
<laughs>
ครับแกเอาครับแกเอาจริงๆครับ
เหรอ เขาไม่โอคงไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับแต่ว่าน่ารักครับแกไม่แกน่ารักมีงานชุมชน
อืม นี่ก็น่าจะโอ้ยประหยัดเนาะ
ครับ
ได้อีกหลายวันนะครับ แจกเยอะไปเปล่าเนี่ย <laughs>
มีแกไปเก็บหน่อไม้ครับแกได้หน่อไม้ดองแกก็จะเอาไปให้ให้ให้กับผมกับเนี่ยครับที่ทำงานครับไปเก็บของได้มา
ดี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 นะครับเป็นเป็นเป็นช่วงที่ผลไม้ถ้าเป็นช่วงผักด้วยโอ้โห
อ๋อ
ผักผักช่วงผักอะเยอะช่วงที่ตอนนั้นมาแจกเป็นช่วงผัก
อ๋อครับ
มาทั้งผักหมดเลยครบหมดเลยปุ้มปลานิ้มปลานิลครบหมดเลยโยม
โอ้
ครบทุกอย่าง
ครับ
เป็นหน้ามันพอดีครับตรงนั้น นี่ผักหน้าผักก็ไม่มีเลยไม่ได้เอาผักมา
เฮ้ยดีดีดี
ครับ อ่ะไปครับ เราก็ไปกันต่อนะครับ กับผู้ที่ยากไร้ยากจนนะครับ กับผู้ที่ยากจน ไปกันต่อ